สวัสดีจากฮอลแลนด์ค่ะ เพื่อนๆและคุณผู้ชม วันนี้ชัญญาจะพามาชมสวนผักปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตัดผักสลัดด้วย พามาตัดสลัดค่ะ ให้ชมสลัดเนี่ยมีสวยๆทั้งนั้นเลย ปลูกเองกับมือนะคะเนี่ย ปีนี้ชัญญาปลูกเอง อันนี้มีหลายชนิดเลยค่ะ ที่เราปลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชนิด กินได้ตั้งแต่เดือนเมษาแล้วค่ะ เราปลูกประมาณเดือนมีนา ช่วงนั้นมีหิมะตกด้วย แต่เขาก็โตอยู่ อย่างอื่นยังไม่โตมาก มีสลัดนี่แหละที่เราปลูกครั้งแรกของปีนี้นะ ปลูกเร็วกว่าปีที่แล้ว อันนี้เราจะเด็ดใบด้านนอกก่อนค่ะ เห็นไหมเขียวๆทั้งนั้นเลย ภูมิใจมากๆ กินผักเยอะ กินยิ่งกว่ากระต่ายเลยนะคะเนี่ย อันนี้คะน้าค่ะ เพาะจากเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บเองของปีที่แล้ว กำลังงามเลย แต่ก็ยังกินไม่ได้หรอก มันยังต้นเล็กอยู่ ยังเสียดายอยู่อีกสักสองสามอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวพามาดูผักญี่ปุ่นด้วยค่ะ ปลูกครั้งแรก มิซูน่าใช่ไหม <laughs> เรียกชื่อก็ไม่ถูก เขาต้องโตกว่านี้ค่ะ ถึงเราจะเก็บไปกินได้ อันนี้เป็น รุคุล่าบาซาบิค่ะ เขาจะออกรสเผ็ดๆ เหมือนบาซาบินั่นแหละ เดี๋ยวมาดูพันธุ์ใหญ่ค่ะ ใบใหญ่ ร็อกเก็ตหรือร็อกคูล่า อันนี้ก็ตัดไปกินเยอะแล้ว อร่อยค่ะ ทำสลัด นี่มาชมสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่เอาไว้ทำใส่ในลาบ ทำชาสะระแหน่ก็อร่อยค่ะ อันนี้เพิ่งเดือนพฤษภานะเนี่ย เยอะมาก หอมด้วย อันนี้เป็นต้นพริกค่ะ เราเพิ่งเอาลงดินได้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ละ นี่มะเขือเปราะสีม่วงค่ะ ปีแรกที่เราปลูก อันนี้เป็นมะเขือเปราะสีเขียว เราเก็บเมล็ดพันธุ์เอง เริ่มมีดอกแล้ว แต่ไม่รู้จะติดไหม ต้นยังเล็กอยู่ ปีนี้ชัญญาเอาแบล็คเบอร์รี่มาปลูกด้วย มีสามพัน มีอีกพันหนึ่งกำลังออกดอก เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาจะมีลูกไหม ปีนี้ ดอกเขาสวยนะคะเนี่ย สีชมพู คล้ายๆดอกของแอปเปิลเลย อันนี้ได้ของขวัญวันเกิดค่ะ เพื่อนเอามาให้สองกระถางเลย สตรอเบอรี่ แม่ของลูกเลี้ยงนั่นแหละ เขาเอามาฝากชัญญา แล้วนี่ก็คือของขวัญอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เป็น เอ่อ เขาเรียกลูกอะไร ลูกมะเดื่อฝรั่ง ฟิกซ์ ภาษาฮอลแลนด์เขาเรียกไฟเคิล มาดูลูกเขาด้วยค่ะ ลูกแล้วค่ะ หลายลูกเลย ไม่รู้ปีนี้จะได้กินไหม มีต้นแอปเปิลด้วยค่ะ เนี่ย ได้ของขวัญเหมือนกัน เยอะเลย ปีนี้เขาถามจะเอาอะไรกัน บอกเอาต้นผลไม้ดีกว่า เพราะว่าจะได้กินทุกปี กำลังมีลูกด้วยค่ะ เราก็เอาต้นมะเขือเทศมาปลูกด้วย ตอนนี้ปลูกสี่ต้นค่ะ กำลังจะทำหลังคาให้เขา เพราะว่าปีที่แล้วมันโดนฝน ไม่ได้กินสักลูกเลย มุมนี้เป็นผลไม้เล็กๆค่ะ เป็นป่าที่เอาพวกราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่อะไรมาปลูก ไม่รู้จะได้ผลไหม ก็มีผลอยู่ แต่ยังเล็กๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าปีนี้เราจะได้กินหรือเปล่า อันนี้เป็นพริกมาจากประเทศเปรู หรือมาจากแถวอเมริกาใต้นะคะ เขาจะเป็นลูกสีเหลืองๆ เล็กๆ อันนี้เป็นสมุนไพรของประเทศอิตาลีค่ะ เขาเรียกอะไรกันเนี่ย หลายอย่าง น้องเก๋มาบอกหน่อยค่ะ หอมๆ ถั่วฝักยาวก็มีค่ะ มีทั้งสีเขียวกับสีแดง ยังไม่เอาลงดินเลย ยังรอให้เขาคุ้นกับอากาศก่อน อันนี้คือราสเบอร์รี่ที่เราซื้อมา ต้นนี้มันจะมีสี่สีค่ะ กำลังออกดอกเลย เดี๋ยวมาลุ้นนะคะว่าปีนี้เราจะได้กินไหม ก็มาให้ดูสวนของเราปีนี้เล็กๆค่ะ ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ อีกสัก สองสาม อาทิตย์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Follow จอยด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงทุกคน บ๊ายบาย หาดู